ฮะกลิ่นไอการฆ่า
ฮะ เฮ้ย ฮะ ฮะ
สัญชาตญาณ ของผู้หญิงนะ
ฮะ ทำไมข้าไม่รู้สึกเลยอ่ะ
ซื่อบื้อข้าหลอกเจ้าเนอะ
เฮ้ยนี่
เอาหน้าใจเย็นๆ
ไม่ได้หรอกนี่มันสำคัญกับพี่ข้ามากนะ
ข้ารู้มันก็สำคัญกับข้าเหมือนกันข้าถึงซ่อนในกล่องพู่กันนี่ไงคนจะได้ไม่เห็น
กลิ่นไอการฆ่า
กลิ่นบ้าอะไรที่จะหลอกข้าเหรอเจ้าฟันขาวฮะพอเลยพอเลยยังจะหลอกข้าอีก
จริงๆนะ
ไอ้บ้าที่ไหนมันดึงกระโปรงข้า
แปลกมาก
ใครเน่ะ
ทำไมพลังของข้ามันถึงใช้ไม่ได้นะ เออเออ
อืม
สร้างวี
ฮะ
เร็วเข้า เออรีบส่งรายชื่อมา
นี่ พี่สาว พอนับถึงสามก็วิ่งเลยนะ เอ้า ยังไม่ทันนับเลย
เอออ้าว
ฝากด้วยนะเจ้าฟันขาวเข้าไปก่อนละ
โห
เฮ้ยไม่อยู่แล้ว
เออ เออขออภัยท่านอ๋องข้าน้อยขอตัวก่อน
เอ้ยนี่ทำไมให้เจ้าไปแน่
ฮะไง
นี่ถ้าอยากไป
นี่
ก็หลบข้าให้ได้ก่อนเฮ้ย
นี่ท่านอ๋อง ขอบอกไว้ก่อนนะฝีมือข้าร้ายกาจมาก
เฮ้ยนี่เฮ้ย
อยู่นะ
โอ้ย อ๋อ
เฮ้ย
ทำอะไรเนี่ย พวกเจ้าเป็นถึงหัวหน้าราศี
เออ
แต่ถังถังยังไงก็เป็นถังอ๋องของแคว้นเรา
อืม
พวกเจ้าทำแบบนี้ ยังเห็นราชวงศ์อยู่ในสายตาบ้างหรือเปล่า
ข้าน้อยสมควรตาย ขอท่านอ๋องลงโทษด้วย
เสด็จอามาเร็วจริงๆอ่ะ แต่เราได้รายชื่อครบหมื่นคนแล้ว ยังไงข้าก็ต้องส่งมันเข้าวังให้ได้ นี่เป็นเจตนาของชาวบ้าน แต่ท่านกลับส่งคนมาชิงระหว่างทางเนี่ยนะ เท่ากับไม่ฟังเสียงชาวบ้านเลยอ่ะ มันทำให้ข้ารู้สึก ผิดหวังจริงๆอ่ะนี่
ลุกขึ้นเถอะ
อ๋อ
ข้าบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่าทำอะไรวู่วาม
ข้าน้อยร้อนใจ ก็เลยตัดสินใจมาชิงเอง
เฮ้ย ไม่มีหัวคิดเอาซะเลย จะทำงานกลางวันแสกๆก็ไม่ควรทำซึ่งหน้า ข้าพูดถูกไหมหม่อหลาน
ยังไงซะ ถ้าจะลงมืออีก ก็ให้แนบเนียน ดูเหมือนว่า เจ้าหนูนั่น จะโตขึ้นแล้วจริงๆ
ว่ายเข้ามาจนได้ ในวังใหญ่ขนาดนี้ จะไปทางไหนดีล่ะ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
หยุดนะ
หยุดสิหยุด
อืม
หยุดนะหยุด
จะเป็นใคร เอ๋ผู้หญิงบ้าที่ร้องเพลงคนนั้นนี่นะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ข้าเป็นผู้หญิงบ้าคนนั้นถังอ๋องส่งข้ามาน่ะ
ถังอ๋องเหรอ
ถังอ๋องให้ข้าส่งความช่วยเหลือเออให้ฝ่าบาทน่ะ
มีเอกสารไหม
เอกสาร
แล้วป้ายคำสั่งล่ะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยสักอย่างมาที่นี่ทำไม
ใช่ เออ
มาลอบสังหารฝ่าบาทสินะเอาตัวไป
เออเดี๋ยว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 
อืมเฮ้ย
ดูสายตาข้าสิมันจริงใจนะดูสายตา
โอ้ย
แบกมาเลย
ข้าสิข้าไม่ได้โกหกเดี๋ยวข้าพูดจริงปล่อยข้าลงนะคราวนี้ข้ามีเรื่องสำคัญจริงๆนะปล่อยข้าลง
ไม่เชื่อ ยกไปเลย
ตำหนักเทียนสิง เจ้าบอกว่าส่งรายชื่อทั้งหมื่นคนเข้าวังแล้วไม่ใช่เหรอ
ตามหลักน่าจะมาถึงแล้วนะ จะเกิดอะไรขึ้นกับนางหรือเปล่าเนี่ย
เหลวไหล เรื่องสำคัญขนาดนี้ทำไมเจ้า ทำไมเจ้าถึงปล่อยให้คนที่ไม่รู้จักไปทำอ่ะ
ไม่รู้จักได้ยังไง ก็พี่สาวเขา สามวันมาเนี่ยนางลำบากลำบนมากแค่ไหนอีกอย่างในใจของนางเห็นท่านเป็นคนรักของนางไปแล้ว พี่ นางจริงจังนะ
จริงจังบ้าเลย เหลวไหลที่สุด
เฮ้ย